สวัสดีครับชาว Seven Knights 2 ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ วันนี้เรามาอยู่กับการแนะนำนะครับในการหาเพชรนะครับหรือว่าหา ruby นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเกม Seven Knights เนี่ยเป็นเกมที่สามารถได้รับ ruby นะครับจำนวนมากในแต่ละวันนั่นเองนะครับหากเทียบกับเกมอื่นๆแล้ว ถือว่าเป็นเกมที่ ฟาร์มได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ครับการมาของ Seven Knights 2 นะครับก็สามารถฟาร์มได้หลายรูปแบบนะครับแต่ว่าจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับประเภทแรกก็คือ quest ruby จากภารกิจต่างๆนะครับที่เป็นการรับครั้งแรกนะครับการรับครั้งแรกคือเมื่อเราผ่านเนื้อเรื่องนะครับในแต่ละด่านเนี่ยจะได้รับ ruby มาใช่ไหมครับหรือใน mission บรรลุนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า achievement นั่นเองนะครับก็สามารถได้รับ ruby ตามเงื่อนไขต่างๆ mission ไหนที่เราพลาดไปนะครับสามารถตามมาย้อนเก็บได้นะครับโดยการเคลียร์ผ่านเงื่อนไขที่เขากำหนดเอาไว้นะครับอันนี้คือ ส่วนแรกนะครับต่อมานะครับ arena นะครับก็สามารถหา ruby ได้โดยการเล่น arena ให้ผ่านครั้งแรกนะครับคุณจะสามารถได้รับ ruby นะครับจำนวนมหาศาลได้แล้วก็ได้รับโทปาสแถมมาให้ด้วยนะอันนี้คือในส่วนที่2นะครับกับการเล่นครั้งแรกนะครับต่อมากิจกรรมนะครับ login นะครับก็สามารถได้รับ ruby ต่างๆมากมายเลยรวมถึงกิจกรรมภารกิจต่างๆนะครับก็สามารถรับ ruby ได้เช่นเดียวกันนั่นเอง หรือแม้แต่หอคอยไม่สิ้นสุดนะครับก็สามารถได้รับ ruby เหมือนกันโดยจะมี ruby นะครับอยู่ที่ชั้น 5 กับชั้น 10 นะครับชั้น 10 จะมี 1,100 ruby ส่วนชั้น 5 จะมี 500 ruby นั่นเองนะครับสลับไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับชั้น 15 ก็จะมี 500 ชั้น 20 จะมี 1,100 นะครับอันนี้ก็คือ ruby ที่ได้รับครั้งแรกนะครับจากคอนเทนต์ต่างๆนั่นเองซึ่งมี ruby จำนวนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับทีนี้ครับก่อนที่จะไปพบกับการฟาร์มหา ruby ประจำวันนะครับเราขอฝากผู้สนับสนุนนะครับร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมเกม Seven Knights 2 นะครับถูกกว่าเติมเองปลอดภัยเปิดมาแล้วกว่า 2 ปีนะครับโปรโมชั่นต่างๆนะครับแพ็กเกจต่างๆสามารถเติมได้ทุกแพ็กเกจเลยใครสนใจก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับเข้าไปเติมกันได้ที่ร้าน Elastic Shop นะครับหรือว่า Line แอดนะครับ Elastic Shop นะครับผมขอบคุณครับผม <laughs> เอาล่ะกลับมาที่เกมเรานะครับก็ มาดูกันที่การฟาร์มดีกว่านะครับว่าเราสามารถหา ruby ได้จากไหนบ้างโดยที่อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะอธิบายก็คือในส่วนของ mission หรือว่า quest ประจำวันนั่นเองใน quest ประจำวันนะครับเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าแผนที่ผจญภัยนะครับเป็นตั๋วแล้วกันนะแผนที่เนี่ยได้รับมา quest ประจำวันเนี่ย20แล้วก็ใน quest จะมีอีก10นะครับเป็น30นะครับแล้วก็มีอีก10เป็น40นะครับตอนนี้เรามีตั๋วแล้ว40นะครับมี ruby ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวมารวมที่หลังแล้วกันตั๋วมี40นะครับแล้วก็เราสามารถได้รับจากร้านค้า DOS นะครับหรือว่าร้านค้าตัวตุ่นเนี่ยนะครับจิ้มเข้าไปนะครับ
新しいものを拾ってきたどっち。
ร้านค้าตัวตุ่นนะครับจะมีแผนที่ให้100แผนที่ทุกๆ6ชั่วโมงนะครับเที่ยงคืนเที่ยงวันนะครับ6โมงเช้า6โมงเย็นนะครับก็สามารถไปรับได้ทุกๆ6ชั่วโมงเลยนะครับรับมาจะได้วันหนึ่ง 400แผนที่นะครับก็กลายเป็น
次はもっといいものを拾ってくるどっち。
440แล้วใช่ไหมครับ 440 เนี่ยอาจจะมีโชคดีนะครับ มีแผนที่มาขายก็อย่าลืมหยิบไปได้นะครับ มันดีมากคุ้มมากเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ฮะ 440 แผนที่นะครับ เอาไปทำอะไรนะครับ มาที่ฟิลล่าสมบัตินะครับ ถ้าในแง่ของการหา ruby นะครับ เพื่อนๆจะฟาร์ม map ไหนก็ได้นะครับ ใช้แผนที่เท่ากันได้เปอร์เซ็นต์ EXP การผจญภัยเท่ากันนะครับ ได้รับ ruby ในจำนวนที่เท่ากันนั่นเองนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ผมขออธิบายอย่างนี้ว่า ในแผนที่นะครับ การใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ 30 แผนที่นะครับ ซึ่งจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับในการเคลียร์ภารกิจเนี่ยนะครับขึ้นมา 15%นะครับ นับรวมกันทุก map นะครับ เมื่อเก็บครบ 100%นะครับ ก็จะได้รับมา 100 ruby ซึ่งเทียบเท่าว่า 1%คือ 1 ruby เลยใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากเต็ม 100 ruby แล้วเนี่ย มันจะ reset กลับไปใหม่ แล้วก็เก็บขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเอง ทีนี้คำถามต่อมานะครับ วันหนึ่งเรามีแผนที่อยู่ 440 นะครับ เราจะฟาร์มได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นเทคขึ้นมาให้เลยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับอ่ะเอาขึ้นมาก่อนนะ ปึ๊บนะครับ ตอนแรกนะครับเราได้ แผนที่นะครับ แผนที่จาก mission ใช่ไหมครับ มา 40 ใบนะครับ แล้วก็ แผนที่นะครับผมเขียนช้าๆให้ดูเลยนะ แผนที่จากร้านดอทนะครับ อีก 400 ใบนะครับ ก็คือ 100 คูณ 4 นะครับ เท่ากับ 400 ใบ 400 ใบ รวมนะครับ มี 40เท่ากับเลยแล้วกันนะ เท่ากับ 440 ใบเนาะนะครับ อันนี้เรามี 440 ใบแล้ว ทีนี้ 440 ใบนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เอาแบบง่ายๆเนาะ ครั้งหนึ่งเนี่ยลงใช้ 30 รอบนะครับผจญภัยใช้ 30 ใช้ 30 ใบนะครับ เท่ากับเหลือเท่ากับเท่าไหร่นะ 440 4ไม่ใช่ 400 440 หาร 30 นะครับ มันจะได้ 14.6 นะครับ 6666 นะครับ ขอเป็น 67 ละกัน 14.67 รอบนะครับ ฟาร์มได้นะครับ 14.67 รอบนะครับ รอบหนึ่งเนี่ยจะเป็น 14 คูณ 67 คูณ15 นะครับ มันจะได้เท่ากับ220%นะครับ ได้ XP มา 220% 220%เนี่ยมันก็คือ 220 รูบี้นั่นเองใช่ไหมครับท่านผู้ชม เท่ากับว่า วัน 220 สิ เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างน้อยแล้วเนี่ยเราได้มา 220 รูบี้นะครับ แต่เมื่อกี้นะครับใน mission นะครับมันจะมี ภารกิจนะครับรายวันอยู่นะครับ ซึ่งจะได้รับรูบี้มาอีก 40 นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะเพิ่มไปอีก 40 นะครับ เป็น 220 นะครับ บวก 20 นะครับ ก็จะเท่ากับ 240 สิเมื่อกี้ใช่ไหม 40 นะครับ ก็จะกลายเป็น 260 รูบี้นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะฟาร์มรูบี้ได้ 260 รูบี้นะครับต่อวันนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากนะ กาชาค่า1ใช้ 120 นะครับ1กัน1 multi roll ใช้ 1,100 นะครับก็เก็บแค่ 5 วันนะครับก็ได้แล้วนั่นเองนะครับใน1 roll 1 multi roll นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับมาทำภารกิจตรงนี้ทุกวันด้วย นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีในส่วนของ mission รายเดือนอีกนะ mission รายเดือนเนี่ยได้อีก 500 นะครับเราสามารถ มารับได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งภารกิจของเขาคือใช้ตรา Arena 4,000 ใช้ตรา Arena 4,000 นะครับกดไปทันทีนะครับก็คือร้านค้า Arena นั่นเองนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ใน Arena มีแจกรูบี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปเล่น
あら、アイテムを交換しないといけないわ。少し見ていきなさいね。
Arena ได้แต้มมาก็เอามาซื้อนะครับทีนี้ครับมันไม่ใช่แค่ 260 บวกกับ 500 นะครับมันยังมี Arena นะครับอีกนะครับซึ่ง Arena นะครับมันจะแจกทุกๆสัปดาห์นะครับวันจันทร์นะครับเที่ยงตรงโดยจัดตาม rank เพื่อนๆนะครับผมให้ rank ต่ำสุดที่เพื่อนๆควรจะไขว่คว้าเอาไว้คือ Challenger หรือว่า rank 4,000 เนื่องจากว่าส่วนต่างของ rank 3,900 กับ rank 4,000 เนี่ยคือการเปลี่ยนเข็มขัดแล้วก็หากเพื่อนๆขึ้นมาถึง 3,900 ได้เนี่ยน่าจะสามารถรีขึ้น 4,000 ได้ แล้วพอ 4,000 เนี่ยมันจะขึ้น rank Challenger จะสุ่มเจอกับ Challenger ด้วยกันซึ่งยากมากเลยเพราะฉะนั้นแล้ว เกณฑ์มาตรฐานผมมองว่าควรตั้งเป้าไว้ที่ Challenger นะครับ 4,000 จะได้เพิ่มอีกสัปดาห์ละ 1,010 Ruby นั่นเองนะครับแล้วก็แต้ม Arena เอาไปใช้ทำ quest รายเดือนต่อนั่นเองอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่จะได้รับ Ruby มาแต่ว่า นอกจากนี้นะครับผมจะแถมให้อีกในเรื่องของการล่าสมบัตินะครับนอกจากการล่าสมบัติแล้วเนี่ยผมจะให้ดูว่าผมผ่านในเรื่องระดับง่ายมาแล้วผมมีของฟ้าเยอะมากนะครับเห็นไหมฮะขัด5นะครับขัด5ขัด4ขัด2นะครับขัดขัดขัดทั้งนั้นเลยนะฮะอันนี้คือของฟ้าเยอะมากเลยถามว่าเอามาจากไหนลุ้นโชคดี drop มาหรือเปล่าก็โชคดีนะแต่ว่ามันมีวิธีฟาร์มอยู่นะครับความลับอยู่ที่ตัวสีเขียวครับผมตัวสีเขียวนะครับแผนที่สีเขียวนะครับจะใช้ฟาร์มด่านที่เป็นรูปดาวนะครับเราจะฟาร์มได้ก็ต่อเมื่อจบเนื้อเรื่องนะครับครบแล้วนะครับ9บทนะครับถึงจะเปิดปลดล็อกได้ ในนี้นะครับจะใช้แผนที่ฟาร์มทีละ3แผนที่นะครับซึ่งจะเข้าไปเจอบอส2ตัว ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรนะครับเมื่อจบบอสนะครับจะมีโอกาสได้ของตาม rate นั้นเลยซึ่งผมลงไปประมาณ50รอบจะได้ของมาประมาณนี้นะครับผมเอารูปโชว์ให้ดูอันนี้คือรูปเบื้องต้นนะครับที่ผมได้ save เอาไว้มี1 2 3 4 5 6 7 ชิ้นนะครับใน50รอบมี7ชิ้นแล้วก็มีเครื่องประดับด้วยนะครับที่เป็นของสีฟ้านะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับใช้ตั๋วไปแค่150นะครับใช้ตั๋วไป150เป็นตั๋วเขียวซึ่งตั๋วเขียวเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับฟรีจากการผ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ได้รับจาก quest รายเดือนนะครับมา100ใบนะครับอาจจะมีไม่เยอะถ้าเพื่อนๆไปเติมแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจแผนที่เนี่ยก็จะได้ แผนที่เขียวมาเยอะขึ้นนะครับ สามารถมาฟาร์มได้ แน่นอนว่าเมื่อเราฟาร์มนะครับฟาร์มจบละเมื่อกี้นะครับเร็วมาก ต้องใช้ CP ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในการลุยเพราะว่าบอสเนี่ยมันมี 2 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ได้รับไอเทมมานะครับ เมื่อกี้ได้อะไรมาหวานนะครับ อ่ะได้ของฟ้ามาอีกแล้วฮะเห็นไหมฮะเราก็สามารถเอามาเพิ่มค่าพลังต่างๆ ได้ เพื่อที่จะไปผ่านเนื้อเรื่องระดับปกติต่อได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีฟาร์มอยู่ที่หนึ่งแน่นอนว่าการฟาร์มแผนที่เขียวก็ได้เปอร์เซ็นต์ EXP ขึ้นเหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเพิ่ม 1%นะครับต่อ 3 ใบนะครับหรือ 1 1.5 น่าจะ 1.5 นะครับครึ่งหนึ่งนะครับเหมือนแผนที่สีขาวนั่นเองนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันไม่ได้แสดงจุด5ให้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถใช้ฟาร์มได้ แล้วก็สุดท้ายครับ คำถามเพื่อนๆยอดฮิตเลยว่า แล้วสามารถปล่อยฟาร์มทั้งวันทั้งคืนได้ไหม เพราะว่ามันจำกัดแผนที่แบบนี้ แน่นอนว่าการฟาร์มที่อธิบายไปเนี่ยไม่สามารถทำได้ครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคนิดหนึ่งนะครับในการฟาร์มนะครับ สมมติว่าเราย้อนกลับไปด่านที่แอบง่ายๆหน่อยแล้วกันนะครับ ด่านไหนก็ได้นะครับที่มี monster ให้เราฆ่านะครับเป็น quest monster สังเกตจากด้านล่างนะครับมี quest monster ใช่ไหมครับผมลองย้อนกลับไปดู อันนี้เนี่ยจะเป็นการฟาร์มที่ทำได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าสำหรับเทคนิคการฟาร์มเนี่ยต้องบอกว่า มันก็ เทาๆนิดหนึ่งนะฮะไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าไม่ได้ผิดกฎอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราแค่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอเท่านั้นเอง ก็ผมขอไม่อธิบายแบบมากมายแล้วกันนะ แต่ว่าผมจะให้วิธีขั้นตอนคร่าวๆนะครับ พอคุณมาถึงเนื้อเรื่องนะครับ มันจะมี quest ให้ตี monster 14 ครั้งใช่ไหมครับ ไม่ต้องทำนะครับ ไม่ต้องส่งให้เพื่อนๆกด tab ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดโจมตีธรรมดานะครับ แล้วก็กดโจมตีธรรมดาค้างไว้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน PC นะครับ ให้กด spacebar ค้างเอาไว้นะครับ แบบนี้ตัวละครที่เป็นตัวที่เราบังคับนะครับ มันจะตีปกติไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่จะไม่สามารถใช้ skill ได้ เพราะเป็นการกดบังคับให้ตีปกติไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะตีใหม่นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมไปกดมุมกล้องมันเลยหลุดนะ แล้วก็เพื่อนๆเราจะใช้ skill ได้ตามปกตินะครับคำถามคือ แล้วจะทำยังไงให้มันตีต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆล่ะ อ่ะผมได้ลองเปลี่ยน map นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า map เมื่อกี้ monster มันน้อยเกินไปนะครับ เราก็สามารถกดนะครับ เป็นรูปดาบแบบนี้ แล้วก็กดโจมตีปกตินะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าใน map มี monster อยู่ใกล้นะครับ มันจะตีไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำว่าให้หา map ที่มี monster เยอะๆนิดนึงทำไมผมไม่แนะนำแผนที่นะครับ เพราะว่า ทันทีที่เราแนะนำนะครับ ก็จะมีคนเยอะมากทันที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้อง ลองเปลี่ยน map ดูนะครับ แล้วก็ยิ่งไป map ระยะไกลเนี่ย คนที่ฟาร์มเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ เพราะว่า map มันจะค่อนข้างยากนั่นเอง ทีนี้ครับผมจะมาให้เทคนิคเล็กน้อยนะครับ ในการใช้งาน ปุ่มนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันมี bug อยู่นะครับ ขอกระซิบนิดหนึ่งเลยกันนะ ถ้าเป็นเวอร์ชัน PC นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่นะครับ Space Bar นะครับ หรือว่าปุ่มโจมตีนะครับ ค้างไว้นะครับ โป๊ะนะครับ แล้วก็กดเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ กดปล่อย Space Bar โป๊ะนะครับ แล้วก็กดปิดกระเป๋าครับผม มันจะค้างนะ ปกติมันจะค้างนะครับผมลองใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันค้างเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่ามันมีแสงค้างอยู่นะ เอาเมื่อกี้ผมไปเลื่อนเมาส์ไปโดนนะครับ ห้ามเลื่อนเมาส์ไปโดนนะฮะลองอีกทีหนึ่งนะฮะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ง เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ ห้ามเอาเมาส์ไปโดนขอบตัวเลื่อนเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเนี่ย มันจะหลุดนะครับ แล้วก็มันจะตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆสามารถปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนได้ เมื่อฆ่า monster ได้จำนวนหนึ่งนะครับ มันจะมี XP ขึ้นด้านข้างนะครับ เป็นสีเขียวๆ นั่นคือเลเวลที่เราได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับของนะครับบ้างนะครับ เล็กน้อย อันนี้นะครับเราสามารถเอาเด็กนะครับมาเก็บเลเวลได้นะครับ เหมาะกับการพาเด็กฟาร์มเวลมากๆเลย เพียงแต่ว่า ทำไม EXP ไม่ขึ้นเลยวะอ้อแปลกจังนะครับเดี๋ยวขอลองดูนิดหนึ่งแล้วกันนะ โอเคเพื่อนๆมันขึ้นแล้ว เมื่อกี้เหมือนกับผมตัวละครเลเวลสูงเกินไปมั้งมันเลยไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงนะครับ ให้ XP ขึ้นนิดนึงตัวนี้นะครับ แสดงว่า XP ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้เปลี่ยนเอาตัวเลเวลน้อยๆมาเก็บเลเวลนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มเลเวลเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าต้องระวังตายนิดนึงนะครับ ถ้าใครมาฟาร์มระดับสูงๆนะ ก็ใส่ตัวฮิวมาเยอะๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงที่ผมเอามาฝาก ส่วนวิธีการหา map เบื้องต้นก็อย่างที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้นะครับว่าสามารถลองไล่หาด่านที่มันเป็น quest ฆ่า monster นะครับ คลิกที่ quest นะครับ quest ที่มีฆ่า monster เยอะๆนะครับ สักแบบ 10 ตัว 14 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถจิ้มเข้ามาได้อ่ะ10 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถ warp เข้าไปได้นั่นเอง แล้วก็ลองคุยทำ quest ดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มเลเวลของตัวละครที่ผมนำมาฝากนะครับ นอกเหนือจากการฟาร์มหา ruby นั่นเองสำหรับคนที่ต้องการเร่ง XP นะครับ ก็สามารถมาฟาร์มได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ